สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube Channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องจักรสุดยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายขีดจำกัดของพลังงานและเทคโนโลยีในยุคใหม่ นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation ลบ สองพันยี่สิบหก Potência Bruta Bulldozer Machine เครื่องจักรที่รวมความแข็งแกร่ง ความแม่นยำ และนวัตกรรมล้ำอนาคตไว้ในหนึ่งเดียว ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น Potência Bruta คุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่รถแทรกเตอร์ธรรมดา โครงสร้างภายนอกของมันได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์อุตสาหกรรมล้ำยุค ตัวถังเหล็กกล้าแบบไทเทเนียม alloy frame ที่ทั้งเบาและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมสีเคลือบ Steel Silver เอช ดี Shining ที่สะท้อนแสงแดดเหมือนโลหะที่ยังร้อนจากเตาหลอม หัวใจสำคัญของเครื่องจักรรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ วี สิบหก Hybrid Power Core Turbo มอบพลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าพร้อมระบบเสริมแรงไฟฟ้าอัจฉริยะที่ช่วยให้แรงบิดเพิ่มขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินหรือดินเหนียวเหนือ Potência Bruta ก็พร้อมบดขยี้ทุกพื้นผิวได้อย่างง่ายดาย ระบบควบคุมอัจฉริยะ Smart Drive Terrain Command ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ตรวจจับลักษณะของพื้นดินแบบเรียลไทม์และปรับการเคลื่อนที่ของใบดันให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือประสิทธิภาพสูงสุดในทุกการเคลื่อนไหว และการใช้พลังงานที่ลดลงกว่ารุ่นก่อนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ภายในห้องโดยสารก็สุดล้ำไม่แพ้ภายนอก ภายใต้แนวคิด Ergolux Cabin สามร้อยหกสิบ ที่รวมความสะดวกสบายและเทคโนโลยีไว้ในพื้นที่เดียว หน้าจอควบคุมแบบ HoloView แสดงผลข้อมูลทุกอย่างแบบ สาม มิติทั้งแรงดันความเร็วและอุณหภูมิ พร้อมเบาะนั่ง Adaptive Comfort Pro Seat ที่สามารถปรับองศาอัตโนมัติตามสรีระของผู้ขับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่คือระบบ Hydroforce Precision Blade ที่ควบคุมด้วยวาล์วไฟฟ้าแรงดันสูง เพื่อให้การดันดินและการปรับระดับพื้นทำได้อย่างละเอียดระดับมิลลิเมตร เป็นการรวมพลังระหว่างแรงดันไฮดรอลิกและความแม่นยำของระบบคอมพิวเตอร์ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ Potência Bruta ยังมาพร้อมโหมด Eco Silent Mode ซึ่งช่วยลดเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน เหมาะสำหรับงานในเขตเมืองหรือโครงการที่ต้องการความเงียบ แม้จะทำงานเงียบแต่พลังของมันกลับไม่ลดลงแม้แต่น้อย ในงานเปิดตัวที่เซาเปาโลเอ็กโปวิศวกรของบริษัทกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า เราไม่ได้สร้างแค่รถบูลโดเซอร์ เราสร้างตำนานแห่งพลังเหล็กในศตวรรษใหม่ และนั่นคือคำที่อธิบาย Potência Bruta ได้ดีที่สุด มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรกลแต่มันคือ พลังแห่งโลกอุตสาหกรรมยุคอนาคต พลังที่สามารถสร้างเมืองใหม่บดภูเขาและขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานของโลกให้ก้าวไปข้างหน้า สองพันยี่สิบหก Potência Bruta Bulldozer Machine คือสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งความแข็งแกร่ง ผสมผสานเทคโนโลยี เอ ไอ ความปลอดภัยและพลังกลที่ไม่มีใครเทียบได้ และนี่คือทั้งหมดขององค์การเปิดตัวสุดยิ่งใหญ่ในวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์คลิปนี้เพื่อไม่พลาดทุกเทคโนโลยีใหม่ในโลกของเครื่องจักรอัจฉริยะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับโลกของพลังและนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดพัฒนา สวัสดีครับทุกคน Welcome back to my YouTube channel วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับเครื่องจักรสุดยิ่งใหญ่ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายขีดจำกัดของพลังงานและเทคโนโลยีในยุคใหม่ นี่คือการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ New Next Generation ลบ สองพันยี่สิบหก Potência Bruta Bulldozer Machine เครื่องจักรที่รวมความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและนวัตกรรมล้ำอนาคตไว้ในหนึ่งเดียว ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น Potência Bruta คุณจะรู้ทันทีว่ามันไม่ใช่รถแทรกเตอร์ธรรมดา โครงสร้างภายนอกของมันได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์อุตสาหกรรมล้ำยุค ตู้ถังเหล็กกล้าแบบไทเทเนียม alloy frame ที่ทั้งเบาและแข็งแรงยิ่งกว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมสีเคลือบ Steel Silver เอช ดี Shining ที่สะท้อนแสงแดดเหมือนโลหะที่ยังร้อนจากเตาหลอม หัวใจสำคัญของเครื่องจักรรุ่นนี้คือเครื่องยนต์ วี สิบหก Hybrid Power Core Turbo มอบพลังสูงสุดกว่า หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าพร้อมระบบเสริมแรงไฟฟ้าอัจฉริยะที่ช่วยให้แรงบิดเพิ่มขึ้นทันที ไม่ว่าจะเป็นภูเขาหินหรือดินเหนียวเหนือ Potência Bruta ก็พร้อมบดขยี้ทุกพื้นผิวได้อย่างง่ายดาย ระบบควบคุมอัจฉริยะ Smart Drive Terrain Command ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ตรวจจับลักษณะของพื้นดินแบบเรียลไทม์และปรับการเคลื่อนที่ของใบดันให้เหมาะสมโดยอัตโนมัติ ผลลัพธ์คือประสิทธิภาพสูงสุดในทุกการเคลื่อนไหว และการใช้พลังงานที่